สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรถอยากจะมานำเสนอคันหนึ่งครับ เป็นหนึ่งในรถในดวงใจของผมเลยครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเคยออกมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันกลับมาผลิตใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ไม่พูดก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเห็นโฆษณาใน YouTube ก็เลยต้องเอากลับมาพูดนะครับ ซึ่งรถคันนี้นั่นก็คือ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ในรหัส เก้าเก้าสอง นะครับ รุ่น Sport Classic นั่นเองครับ จริงๆแล้วเนี่ยเจ้า Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ มันเคยได้ทำรุ่น Sport Classic กันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ในตัว body เก้าเก้าเจ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่งนั่นก็คือรถที่ออกแบบมาได้อย่างประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ากินใจผมไปเต็มๆนะฮะ โดย Sport Classic เนี่ยมันจะเป็นการทำให้ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ย้อนยุคนะครับ กลับไปในยุคปี เจ็ดสิบ ประมาณนั้นนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ในรุ่นที่เป็น Carrera อาร์ เอส สองจุดเจ็ด นะครับ จะเห็นได้ว่าเจ้ารุ่นนี้นะครับ มันจะเป็นรถสุดเท่นะครับ ที่มีตูดเป็ดกระดกตึกขึ้นมานะครับ คันนี้เนี่ยเท่จริงๆนะครับ เคยเห็นของจริงนะครับ สวยมากนะครับไอ้ เก้าเก้าเจ็ด Sport Classic เนี่ยมันก็เลยออกมานะครับ เพื่อเลียนแบบเจ้าตัว สองจุดเจ็ด Carrera อาร์ เอส ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งใน เก้าเก้าเจ็ด เนี่ยเขาก็เริ่มทำให้มันออกมาเป็นแบบสีเทา มีล้อที่แบบดูโบราณนิดนึงนะครับ แล้วก็ตูดเป็ด และที่สำคัญเนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ แต่พระเอกของเรานะครับ ไม่ได้อยู่ที่ยุค เก้าเก้าเจ็ด อีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้มันเป็น เก้าเก้าสอง แล้วนั่นไงล่ะครับผม เก้าเก้าสอง เนี่ยก็ได้ถือกำเนิดมาแล้วนะครับ กับ Sport Classic Package นั่นเองนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย เก้าเก้าสอง เนี่ยมันออกมาหลายอันและที่มันจะเป็น เอ่อ Targa Heritage Package อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยมันก็ออกมาเป็น Sport Classic Package นั่นเองนะครับ เห็นใน teaser เนี่ยก็สวยมากเลยนะครับ มีหน้าปัดเนี่ยที่มันก็ใหม่นั่นแหละ หน้าปัด เก้าเก้าสอง ใหม่ๆเลยนะ ทันสมัย แต่ว่าเขาก็แบบใส่สีเขียวเข้าไป ทำให้ดูเป็นหน้าจออนาล็อกนิดๆ ดูเก่าๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยที่มันขาดไม่ได้นะครับ สำหรับรุ่น Sport Classic ที่มันต้องมีเนี่ย นั่นก็คือ เกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดา เจ็ด speed ของ Porsche นะครับ ที่มันเจ๋งมากๆเลยนะฮะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามจุดเจ็ด ลิตรนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้าไปเลยนะครับ นั่นคือเครื่องยนต์ของ จี ที สาม นั่นเองนะครับ ก็คือเท่มากๆ เสียงดังกระหึ่มนะครับ เอาให้สะใจกันไปเลยนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่อินในเกียร์ธรรมดาแล้วเนี่ย เขายังสามารถ custom นะครับ ให้ใช้เกียร์ พี ดี เค ได้อีกด้วยนะครับ สำหรับรุ่น Sport Classic นี้นะครับ โดยตัว เก้าเก้าสอง Sport Classic คันนี้นะครับ ออกมานะครับ Limited แน่นอนนะครับ อยู่ที่ หนึ่ง พันสองร้อยห้าสิบ คันทั่วโลกนะครับ อันนี้อาจจะเยอะกว่ารุ่นที่แล้วนะครับ อย่าง เก้าเก้าเจ็ด Sport Classic นะครับ แสดงว่ากระแสตอบรับจากตอน เก้าเก้าเจ็ด เนี่ยมันดีมากนั่นเองนะครับ เขาเลยออกมาเยอะขึ้น แล้วก็ทำให้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงตัว Sport Classic Package ได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวที่แล้วเนี่ยอย่าง เก้าเก้าเจ็ด Sport Classic นะครับ ที่ทำออกมาก็คือคนเขาทวินหาจริงๆ เพราะมีเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ คันทั่วโลกเท่านั้นเองนะครับตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยเห็นนะครับ จากในทั้ง ยี่สิบห้า จี ก็ตามนะครับ หรือว่า เก้าหนึ่งหนึ่ง Assistant ก็ตามนะครับ ที่ลงประกาศขายเจ้า เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่เป็นรหัส เก้าเก้าเจ็ด Sport Classic เนี่ย ราคาสูงโคตรโคตร คือมือสองนะครับ รถปี สองพันสิบ อะครับ คิดดูรถ สิบ กว่าปีแล้วนะ แต่ว่าขายมือสองนะครับ อยู่ที่เกือบ ยี่สิบ ล้านกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็เป็นราคาที่รับได้นะครับ แต่ซื้อไม่ได้นะฮะ รับได้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าด้วยความ limited ด้วยความน่าค้นหานะครับ ของทั้งโลกใบนี้เนี่ย มันก็สมควรแก่ราคานี้แหละครับผม สิบ กว่าล้านนะ สิบแปด สิบเก้า ล้านอ่ะ โอ้โห รถ สิบ กว่าปี แต่ก็อะไรครับ แต่มันก็ควรจะมีนั่นเองนะครับ กับรถรุ่นนี้นะครับ คืออย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ Porsche เนี่ยมันก็คือรถที่น่าเก็บสะสมอยู่แล้วนะครับ ถ้าสมมติมองกันจริงๆเนี่ย ด้วยความที่แบรนด์มันก็ได้นะครับ แล้วก็แบบรูปลักษณ์รูปทรง แล้วก็ความโด่งดังเนี่ยมันได้อยู่แล้ว จึงเหมาะสมมากกับการที่จะต้องเป็นรถเก็บสะสมนะครับไม่ว่าเป็นรุ่นธรรมดานะครับ อย่างสมมตินะ เป็นแบบ line up พวกแบบ อ่า Carrera S โฟร์ เอส จี ที เอส Turbo อะไรเงี้ย แต่ละคันเนี่ยมันก็มีคุณค่าของมันนะครับ แต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ limited มากเนี่ย แต่คันนี้นะครับ Sport Classic เนี่ยมันคือน้อยในน้อยอีกทีนึงนะครับ นั่นก็คือมันคือหนึ่งในรถที่นักสะสมทั่วโลกดีกว่านะครับ ที่อยากจะได้มันไปในครอบครองนั่นเองนะครับถ้าใครมีโอกาสนะครับ หรือว่าเจอว่ามันขายอยู่ รีบไปกดมาเลยนะครับ ถ้าสมมติตังคุณพร้อมอยู่แล้วเนี่ย คันนี้คุ้มครับผม ตอนนี้เนี่ย Porsche Classic Classic นะครับ ก็ราคาขึ้นสูงมากไปแล้วไง ก็คือทั้งตัวแรกนะครับ ตัว เก้าสามศูนย์ เก้าหกสี่ หรือว่า เก้าเก้าสาม ก็ดีเนี่ย ก็คือสูงไปหมดเลยอ่ะ ต่ำกว่า หก ล้านนี่แทบไม่มีให้เห็นแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยคนก็เลยเริ่มที่จะไปมองกันที่พวก เก้าเก้าหก เก้าเก้าเจ็ด แหละ เพราะว่ามันก็เป็น future คลาสสิกต่อไปไง แล้วต่อไปเนี่ยพอมันคลาสสิกปุ๊บ ยังไงก็มีราคาแน่นอนนะครับ ผมฟันธงได้เลย แล้วยิ่งตัว Sport Classic เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยยังไงก็แพงมากแน่ๆในอนาคตนะครับ อย่างพ่อมันก็ได้ที่เป็นตัว Carrera อาร์ เอส สองจุดเจ็ด เนี่ยประเมินราคาไม่ได้เลย เพราะว่าเพราะว่าไม่มีคนขาย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาขายกันเท่าไหร่อะครับ แต่ถ้ามีโอกาสเนี่ยหรือว่าใครเนี่ยมีอยู่ในครอบครองอยู่แล้วก็ น่าเก็บเอามาสะสมเป็นคอลเลกชันนะครับ อย่างเป็นตัว อาร์ เอส สองจุดเจ็ด เมื่อตอนปี เจ็ดสิบ ใช่ไหม ตัว เก้าเก้าเจ็ด Sport Classic ที่ผ่านมาแล้วก็ตัว เก้าเก้าสอง นั่นเองนะครับ ถ้ามีอยู่ สาม คันที่มันเป็นสีเดียวกันอย่างนี้ก็คือเท่ระเบิดอะเท่ดังไปทั่วโลกแน่นอน ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการแนะนำ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Classic นะครับ ในรุ่น เก้าเก้าสอง นั่นเองนะครับ ข้อมูลเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ หรือว่าถ้ามีผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ